จันทราลอยแจ่มฟ้าเด่น คืนเพ็ญมองเห็นเย็นตา กลางจันทร์คนเก่าเล่าว่า ยายตาทำหน้าสองคน ชวนน้องชมจันทร์เจ้าขา จันจ้า ขอข้าวขอแกง ยังรอขอแหวนพลอยแดง ใส่มือน้องข้า นายน โบราณเปรียบเปยเอ่ยไว้ ให้เราซึ้งในกมล ดวงจันทร์ผูกพันกับคน เหตุผลมีมามากมาย จันทรา ยังลอยโดดเด่น กระต่ายยังเต้นล้อจันทร์ ดวงจันทร์